สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบวัตถุดิบหลักนี้กันเลยนะครับ ปูเนื้อนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยดู โอ้ยอ่ะ <laughs> ลุย เล็กครั้งปูทะเลนะครับ ก็วันนี้ผมได้ไซส์มาใหญ่พอสมควรเลยนะ ประมาณ7ขีด ก็อันนี้เป็นปูขาวนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นปูดำอันรอบนี้ผมใช้เป็นตัวผู้แล้วนะ นี่ดู ตะปิ้งมันจะแหลมๆอย่างนี้ และเดี๋ยวนี้ผมจะทำเมนู ปูนึ่งซีอิ๊วสไตล์เหลาๆเลยนะ อันนี้เป็นสูตรแบบภัตตาคารเลยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำ step by step ให้ดูเลย ก็สำหรับเมนูปูนึ่งซีอิ๊วนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้2วิธีนะ ก็คือเพื่อนๆจะเอาปูไปนึ่งทั้งตัวก็ได้ ถ้ากลัวปูหนีบ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการชำแหละปูนะครับ แล้วก็เอาไปนึ่ง วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ร่นเวลา แล้วเราก็จะสามารถทำความสะอาดปูได้นะครับ แล้วก็ใครที่กลัวถูกก้ามปูหนีบนะครับ ก็บิดก้ามมันออกมาก่อนได้เลย นี่นะครับ ดูก้ามดิ ดู โอ้ยวิธีการเปิดฝากระดองก็ใช้มือแง้มเข้าไปตรงนี้ ระหว่างขามันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย แล้วผมก็จะใช้มือกดลงไปตรงหัวตรงนี้นะครับ เพื่อเอาตับไตไส้พุงกับหัวใจมันออกมา กดลงไปอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ พยายามอย่าให้มันปูมันหลุดออกตามออกมาเยอะนะ เพราะว่ามันปูเนี่ยของอร่อย ไม่ต้องรีบนะทำพวกนี้ใจเย็นๆ นี่นะครับ เราไม่กินมัน ตรงนี้ก็คือปากปูกับหัวใจปูโยนทิ้งไป ส่วนตัวปูนะครับ ก็ตรงนี้คือเหงือกมันเราไม่เอานะ เราจะต้องเอามันออกนะครับ เพราะเหงือกมันเป็นที่กรองของเสียในร่างกายปูนะ หั่นออกนี้เลย แล้วก็ผมจะหั่นขาปูเอาไว้นะครับ เอาไปนึ่งด้วย ผมจะไม่ทิ้งส่วนขาปูเลยนะ โอเค หลังจากล้างสะอาดนะครับ ตัวปูผมจะหั่นครึ่ง ใช้ด้านปลายแหลมของมีดนะครับ ค่อยๆกดลงมาอย่างนี้ นี่ โอ้โห มันปู ก่อนที่มันจะหกหาย ผมเอามาใส่ไว้ในกระดองปูดีกว่า ว่าเดี๋ยวตอนเรานึ่งไขมันพวกนี้มันจะได้ไม่หลุดออก มันจะได้อยู่ในกระดองปูนะครับ โอเคสำหรับตัวปูนะครับ ผมจะผ่าครึ่งด้านนี้นะ ผมจะไม่ผ่าครึ่งด้านนี้นะครับ เพราะว่ามันกินยาก ส่วนตัวผมชอบฝั่งนี้มากกว่านะครับ ก็เอามีดกดลงไปเลยอย่างนี้ ใช้แรงหน่อยนะครับ แต่ว่าเวลานึ่งแล้วเวลากินอย่างเงี้ย เนื้อมันจะออกมาง่ายมากเนี่ยดูเห็นป่ะ สำหรับกล้ามนะครับ ผมจะทุบทั้งดิบๆเลยนะ ก็ผมจะใช้กระดาษรองด้านล่างนะครับ เวลาทุบกล้ามทุบด้านท้องกล้ามอย่างนี้ ไม่ใช่ด้านที่มันโค้งออกมานะครับ มันจะทุบง่ายกว่า แล้วผมก็จะเอา กระดาษวางทับไว้อย่างนี้ แล้วก็ทุบเลย นี่ประมาณนี้นะครับ สวยงาม จัดเตรียมเรียบร้อย ผมจะใส่ขิงนะครับ ตอนนึ่งปูสักประมาณ3แว่นอย่างนี้ เพื่อช่วยดับกลิ่นนะ แล้วก็ เหล้าจีน ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ หรือใครมีแอลกอฮอล์ชนิดอื่นๆ ก็ตามสะดวกนะครับ ผมจะใส่ลงไปนึ่งปูด้วยนิดนึง ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพื่อให้กลิ่นมันหอม น้ำเดือดๆนะครับ ผมจะนึ่งปูเป็นเวลาประมาณ6นาทีนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน สำหรับซีอิ๊วราดปูนะครับ ผมจะใช้น้ำเปล่า 200 ซีซี โชยุประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ซอสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะเท่ากัน น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำเปล่าหน่อยนึงใส่ให้หมดนะ น้ำมันงา 2 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลนะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำตาลละเอียดนะ สีขาว ผมไม่อยากใช้น้ำตาลที่เป็นไม่ขัดสีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะเข้มเกินไป ใส่ลงไป ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เหล้าจีนนะครับ ก็จริงๆ ใครมีแอลกอฮอล์ที่เป็นชนิดอื่นก็ใส่ได้นะครับ ผมจะใส่ลงไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะถึง 2 ช้อนโต๊ะนะ แล้วแต่ชอบ ถ้าผมจะเอามาตั้งไฟนะครับ และสำหรับกลิ่นของซีอิ๊วนะครับ ถ้าจะให้หอมสุดๆนะครับ ผมจะใส่นี่ ต้นหอมนะครับ จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นหรือต้นหอมไทยก็ได้นะ ผมจะใส่ลงไปต้มหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ขิง ฝานนะครับ สักประมาณ3แว่น ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะที่ต้องใส่ ส่วนกลิ่นที่เป็น optional ครับ ก็จะมีนี่รากผักชีกับหัวหอมนะครับ จะใส่เพิ่มหรือไม่ใส่ก็ได้ แต่สำหรับรสชาติในภัตตาคารนะครับ ควรจะต้องใส่นะ ผมแนะนำผมจะใส่ลงไปต้มเลย หัวหอมสักครึ่งลูก แล้วก็ รากผักชีสัก2ต้นนะครับ หลังจากน้ำเดือดนะครับ ผมจะเคี่ยวต่อสักประมาณ5นาทีนะ และสำหรับปูนึ่งซีอิ๊วจะขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ ต้นหอม บางที่เขาจะใช้พวกต้นหอมญี่ปุ่นนะ หรือว่าจะเป็นต้นหอมไทยก็ได้นะครับ ข้อดีของต้นหอมญี่ปุ่นก็คือมันชิ้นใหญ่แล้วมันปอกง่ายนะครับ ผมจะเอามีดผ่าลงไปตรงกลางนะครับ อันที่เป็นแกนกลางแบบนี้ผมไม่เอานะ บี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 ออกมาให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เราใช้มีดคมๆนะครับ หั่นเฉือนลงไปอย่างนี้ หั่นซอยให้ได้เส้นประมาณอย่างนี้เลยนะครับ นี่แล้วผมก็จะแช่ลงไปในน้ำเย็นนะครับนี่อย่างนี้ ครบเวลานะครับปิดไฟเปิด โอ้โห ดูดิ เนื้อฟูฟูส่วนน้ำปูนะครับผมจะเททิ้งออกให้หมดนะผมจะไม่เอาเลยนะครับ แล้วก็น้ำซีอิ๊วของเรานะครับราดตามใจชอบนะครับไม่ต้องราดเยอะมากก็ได้ ใครชอบเยอะก็ราดเยอะนะครับใครชอบไม่ฉ่ำมากก็ไม่ต้องราดมากผมจะชอบพอดีพอดีนะแล้วก็ต้นหอมซอยของเรา แล้วก็พริกแดงสักหน่อยเพื่อความสวยงาม เสร็จ ปูนึ่งซีอิ๊วนะครับอันนี้สูตรภัตตาคารแท้ๆเลย ดูกล้ามดิ กับมือผม เฮ้ยโคตรใหญ่เลยดู เนื้อมันเป็นเส้นๆหวานเจี๊ยบ ดีจริง แล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ จุ่มกับซีอิ๊วอย่างนี้หน่อย แล้วก็กินกับข้าวนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากนำเหนอนะครับนี่ ตรงตัวปูที่เราหั่นอย่างนี้นะ เนื้อมันจะออกง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ย เวลากินนะครับก็ใช้มือ ปื๊ดออกมาเนี่ยมันออกมาเป็นก้อนเลย แล้วตรงนี้ครับมันจะเป็นรูโบแบบ ไม่มีเนื้อเหลืออยู่เลยเห็นไหม วิธีนี้ดีที่สุดนะผมแนะนำเลย และอย่าลืมลองไปทำน้ำซีอิ๊วสูตรนี้ของผมดูนะครับแล้วก็วิธีการทำปูใครที่อยากให้พ่อค้าปูเขาทำให้ครับเวลาไปซื้อที่ตลาดก็บอกเขาได้นะไม่ต้องมาทำเองแต่ผมอยากมาทำเองเพราะผมอยากจะมาแชร์วิธีการทำนะครับว่ามันทำแบบไหน ส่วนน้ำซอสซีอิ๊ว นี่สูตรภัตตาคารเลยนะ ไปลองทำดู อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย